นวล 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 นวลมารายงานตัวเยอะค่ะ นวลมารายงานตัวรอบดึกค่ะ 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 กลางวันไม่รู้ไปอ้าล้อไหนค่ะ กลางคืนมาขอข้าวกินค่ะ อ้อน อ้อนดีเหลือเกิน นวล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  มานี่เร็ว คืนนี้ไปนอนไหนอะนวลหืม หืมรังมีให้นอนก็ไม่นอน หิว หิวค่ะเพื่อนๆ กลางคืนจะใส่ไว้ให้เขาเลย วันไหนถ้าเขาไม่อยู่กลางวันก็จะใส่ไว้ให้เขาด้วยค่ะ วันไหนถ้าไม่อยู่ใส่ไว้ให้เขา เขามาเขาได้กิน สงสารเขาน่าจะท้อง รู้ว่าที่กินอยู่ตรงไหนค่ะ จำได้ มาเร็ว นวล ค่ะ เข้ามา ยุบขึ้นมายุบนวล นวลนวล นวล ทำไมอ่ะทำไม อิ่มยัง นวลอิ่มยัง